เรามาดู สองรูปเปรียบเทียบกันบ้างนะคะ เริ่มแรกนะคะหนูดู เริ่มแรกเลยเนาะดูโจทย์ก่อนนะคะ เขาพูดถึงนักเรียนชาย นักเรียนชายยี่สิบอ่ะสองร้อยนักเรียนหญิงสองร้อยนะคะ อย่างละสองร้อยเท่ากันอ่ะเรามาดูก่อนเนาะเขียนเขียนตัวเลขก่อน ตัวเลขมันไม่ชัดนักเรียนเขียนตัวเลขก่อนอ่ะตัวเลข ตรงนี้เนาะร้อยห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบห้า ต่อไปจุดที่สองร้อยหกสิบเขียนตัวเลขกำกับให้เห็นไปเลยค่ะ จุดที่สามเท่าไหร่เนี่ยกะเอานะคะลูก ประมาณนี้ ร้อยเจ็ดสิบสองนะครูเอาร้อยเจ็ดสิบสอง อ่ะเขียนไว้ก่อน แล้วก็ ร้อยแปดสิบสอง อ่ะตัวสุดท้ายร้อยแปดสิบห้าพอดีเลย นี่นะคะนักเรียนชายอ่านักเรียนหญิงก็ทำเหมือนกัน เขียนเลขระบุไว้ก่อนร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบห้า ว้าว นักเรียนดูนะ นักเรียนชายเนี่ย ดูช่องก่อนเนาะ ดูช่องนะคะ นักเรียนดูนะ อันไหนกระจายมาก อันไหน อ่า นักเรียนชายเบ้ซ้ายเบ้ขวา เราก็มาดูว่า เอ๊ะ อันนี้กับอันนี้มันห่าง มันไปทางไหนนะ มันสูสีนะเนี่ย อันนี้มันสูสี ถ้ามันสูสีแล้วไม่แน่ใจนักเรียนลบกันค่ะ ช่องนี้ก็เอานี่กับนี่ลบกันนะคะ ลบกันครูได้สิบอ่ะ ตัวนี้เราได้สิบ ลบกันเราได้สิบนะ แล้วเสร็จแล้วเราเอานี้กับนี้ลบกัน อ๋อ มันห่างกันไม่นิดเดียวค่ะ อันนี้สิบ อันนี้สิบสอง เห็นไหมคะ มันต่างกันนิดเดียว ถ้ามันต่างกันนิดเดียวเรามองแล้วไม่แน่ใจ เราก็เอาลองมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเห็นละสีส้มมากกว่า สีส้ม ช่องสีส้มมากกว่า เราก็บอกว่าเบ้ซ้าย แค่นี้เอง เบ้ซ้าย แต่ถ้าถามใครกระจายมากกว่า ใครกระจายมากกว่า เมื่อกี้นี้เราได้เท่าไหร่นะ อันนี้เราลบกันได้สิบสอง อันนี้สิบ อันนี้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เนี่ย ลบกันเหลือสาม อันนี้สามนะ อันนี้ลบกันเหลือห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นอันไหนกระจายมากสุดเราก็ตอบว่าช่วงไหนของนักเรียนชายนะ นักเรียนชายช่วง อ่า ความสูงนะคะ ความสูง ช่วงความสูงที่กระจายมากที่สุดก็คือ หกสิบ ถึง อ่า ร้อยหกสิบ ถึง ร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ อ่า อันไหนกระจายน้อยสุดก็คือตรงนี้เนาะ ร้อย เอ่อ ร้อยแปดสิบสอง ถึง ร้อยแปดสิบห้า ประมาณนี้นะคะ อ่า ครูกลับเนาะ ครูกลับก่อนนะ อ่า เสร็จแล้วปุ๊บ มาดูผู้หญิงนักเรียนคะ ดูผู้หญิง เอ๊ะ เราอยากรู้ว่าผู้หญิงมันเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาวะ เราดูที่กล่องนะ ดูที่กล่องเหมือนเดิม อ้าว กล่องอันนี้ อ้าว กล่องอันนี้เท่าไหร่เอ่ย สีเขียว หกสิบห้ากับหกสิบ อ่า หกสิบห้ากับหกสิบ ก็คือ ครูลบกันเนาะ ครูลบกันครูได้ อ่า ห้า แล้วครูก็ดูริมนี้อีกริมหนึ่งนะคะ ริมนี้อีกริมหนึ่ง ริมนี้ ครูก็ลบกันได้ ห้าเหมือนกันเลย แสดงว่าอันนี้ไม่ได้เบ้แล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่าสมมาตร ห้าหมดเลยรู้มั้ย รู้สึกจะห้าหมดเลยนะคะ อันนี้ห้าหมดเลยนะคะ ได้ห้าหมดเลย อ่ะ โอเค ตอบนะคะ อ่ะ เราจะอ่านโจทย์แล้วนะ ถึงได้กำกับแล้วนะ ข้อใดถูกข้อใดผิด อ่ะ เขาถามว่าไงเอ่ย ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง ความสูงของนักเรียนหญิงมีการกระจายตัวน้อยกว่าความสูงของนักเรียนชายถูกไหมคะ นักเรียนดูนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงเนาะ มันน้อยกว่า เห็นไหมคะ เนี่ยกระจายตัว มันจะกระจายได้แค่เนี้ย แต่นักเรียนชายกระจายมันนี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องค่ะ กระจายตัวน้อยกว่า แล้วก็ตอบถูก อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาว่าไง นักเรียนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดมีความสูง หกสิบ ขึ้นไป นักเรียนคะ นักเรียนทั้งหมดก็คือรวมทั้งชายและหญิงด้วย หนูก็ดูว่านักเรียนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสูง หกสิบ ขึ้นไปถูกไหม อ่ะ หกสิบ อยู่ไหนวะ หกสิบ อยู่ตรงนี้นะ อ่ะ เอานักเรียน เอาทีนักเรียนชายก่อนเนาะ เอานักเรียนชายก่อน หกสิบ อยู่นี่นะคะ หกสิบ มากกว่า หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ ขึ้นไปมันก็ไปทางนี้ค่ะ นี่ มานี่เลย นี่คือ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ อันนี้คือ หกสิบ ขึ้นไป กี่ช่องเอ่ย หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง อันนี้คือช่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น สามช่อง อันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนชาย ใช่ หกสิบ ขึ้นไปมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาเช็คนักเรียนหญิงก่อน เพราะว่าเขาใช้ทั้งหมด ทั้งหมดต้องรวม เราก็มาดูนักเรียนหญิง นักเรียนหญิง หกสิบ ขึ้นไป ใช่ เจ็ดสิบห้า เหมือนกันไหม ถ้าจะใช่ เจ็ดสิบห้า เหมือนกันคือจบ อ่ะ หกสิบ ขึ้นไปมาทางนี้ค่ะ หนึ่งช่อง สองช่อง อ่ะ สามช่องเหมือนกัน แสดงว่าอันนี้ทั้งหมดก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องนะคะ ถูกต้อง อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่า นักเรียนชายและนักเรียนหญิงมีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ มีจำนวนเท่ากัน อ่า นักเรียนคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วนะ เราก็มาดูคำว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ เดี๋ยวครูลบก่อนนะคะ ลบนะ อ่า ดูนะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ คำว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ผู้ชายไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ตรงนี้ อ่า มาทางนี้ค่ะ ผู้หญิงก็ หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ตรงนี้ อ่า มาทางนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ผู้ชายหนึ่งช่อง ผู้ชายหนึ่งช่อง ถูกไหม ผู้หญิงก็หนึ่งช่อง แสดงว่ามันเท่ากันนะคะ นะคะ ไม่เกิน มีจำนวนเท่ากัน อ่ะ อันนี้ก็ถูกอีกแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ต้องตีให้เป็นนะ ต่อไปค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราลบออกก่อน อ่ะ เราอ่านโจทย์ต่อไปนะคะ นักเรียนชายที่มีความสูง นักเรียนชายที่มีความสูง ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เราไปดูนักเรียนชาย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อ่ะ ครูไฮไลท์ก่อนนะ อยู่นี่ ต่อไป นักเรียนหญิง นักเรียนหญิง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่นี่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เลยเหรอ เอ้ย นักเรียน นักเรียนชายเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันเป็นร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบสอง ออกตรงนี้ค่ะนักเรียน นี่ ถูกไหมคะ นักเรียนคะ มีจำนวน มันมีจำนวนทำไมกันคะ อย่าลืมค่ะ มันหนึ่งช่องกับหนึ่งช่องเหมือนกัน แสดงว่ามันมีจำนวนเท่ากัน อันนี้ก็ผิดนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ความสูง ความสูง ความสูงของนักเรียนชาย ห้าสิบ เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถึงร้อยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เราก็มาดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อยู่นี่นะคะ อยู่นี่ สีเหลืองนะคะ มีจำนวนเท่ากับนักเรียนหญิง ที่อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราก็ดูนักเรียนหญิง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่า ถูกไหมคะ นักเรียน นักเรียนใช้แค่ช่องเดียว นักเรียนคะ ตรงเนี้ย นักเรียนอาจจะมาทาบแล้วเท่ากับตรงนี้ก็ตามนะ เราไม่ได้ เรา เราไม่ได้บอกว่ามันเท่ากันนะ เราเท่ากัน เราดูที่ช่องค่ะว่ามันมีกี่ช่อง อันนี้หนึ่ง อันนี้ อันนี้คือหนึ่งช่อง แต่อันนี้คือสองช่อง แสดงว่าอันนี้มากกว่านะคะ อันนี้มากกว่านะคะ อ่า แต่เขาถามว่าอะไรคะ เท่ากับ มันไม่เท่ากับค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคนะ